พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัต ในช่วงเช้าๆนี้นะครับ ช่วงที่แล้วผมก็ได้คุยหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของซีเรีย แล้วก็เรื่องการจัดกีฬาโอลิมปิกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ปรากฏว่า ในข่าวแรกก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเป็นข่าวเรื่องของ ความรุนแรงในทางการเมืองระหว่างประเทศของซีเรียซึ่งยังไม่จบ นะฮะวันนี้ ที่นำข่าวมารายงานให้ท่านฟังในช่วงเช้า เรื่องของซีเรียก็ยังรอกันอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ การวิเคราะห์เรื่องของซีเรียก็มีสำนัก ข่าวต่างประเทศที่วิเคราะห์กันมากมายซึ่งก็เป็นประเด็นที่สังคมโลกให้ความสำคัญนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในข่าวที่สองเกี่ยวเรื่องโอลิมปิกของญี่ปุ่นก็ปรากฏว่า เราในฐานะคนต่างชาติคนไทยก็ดีใจเข้าไปด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็จะได้รับการกระตุ้น แล้วจะทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้น ในไม่เฉพาะในสังคมของญี่ปุ่นเองแต่ว่าแน่นอนนะครับเรามีนักท่องเที่ยวของคนไทยที่เข้าไปในประเทศญี่ปุ่นมากมายดังนั้นการที่รัฐบาลเขา สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสนามบินถนนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับคนนักท่องเที่ยวก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน ก็ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นดีใจกันทั่วหน้านะครับจากผลของการสำรวจเขาก็บอกประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยากจะให้ กีฬาโอลิมปิกไปจัดที่ญี่ปุ่นแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ได้รับความสำเร็จ เราในฐานะคนนอกก็ดีใจเขาไปด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้ผมพาท่านฟังไปดู เรื่องของการเลือกตั้งในนอร์เวย์สักนิดหนึ่ง นอร์เวย์เนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนะครับซึ่งถ้าถือว่าประเทศในยุโรปตอนเหนืออย่างสแกนดิเนเวียไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก ก็นับว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางด้าน การเมืองและก็เศรษฐกิจ ส่วนใหญ่ในการวิเคราะห์ของนักรัฐศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมองเรื่องของการเมืองกับเศรษฐกิจควบคู่กันไปและก็แน่นอน สังคมซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่น่าติดตามนะครับ วันนี้นอร์เวย์มีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ารัฐบาลฝ่ายขวาหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือที่ฝรั่งเรียกว่า conservative นั้นเนี่ย ซึ่งเป็นฝ่ายค้านมานานเนี่ยครั้งนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็น รัฐบาลคือได้รับชัยชนะเช่นเดียวกับกรณีของออสเตรเลีย เดี๋ยวพูดเรื่องนอร์เวย์แล้วผมจะพาท่านฟังไปดูเรื่องออสเตรเลียสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้รัฐบาล ที่ออกไปในทางหัวอนุรักษ์นิยมได้รับการตอบสนองจากภาคประชาชน มันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับในทางการเมืองในการวิเคราะห์ในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมือง มันจะเชื่อมโยงกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยโดยเฉพาะ สถานการณ์ที่ตะวันตกใช้คำว่า environment หรือสภาพแวดล้อมเนี่ย เศรษฐกิจของโลกทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้คนนอร์เวย์มีความรู้สึกว่าการจัดสวัสดิการอะไรมากมาย การใช้เงินภาษีอากรที่ไปสนับสนุน คนที่รายได้น้อยต่างๆเหล่านี้ควรจะถูกตัดนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งลองไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะนำประเด็นต่างเหล่านี้มาวิเคราะห์ให้ท่านฟังได้รับทราบด้วย ก็ปรากฏว่าพรรคอนุรักษ์นิยมของนอร์เวย์ ซึ่งเขาก็ชูนโยบายเรื่องการลดภาษี ทำไมถึงลดภาษีหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับการลดภาษีเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจภาคเอกชนเนี่ยเติบโตขึ้นเพราะเขาจ่ายภาษีน้อยลงเขาก็จะเอาเงินนั้นเนี่ยไปลงทุนสร้างธุรกิจต่อแล้วก็จะส่งผลต่อการจ้างงานในประเทศ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีน้ำพุนะครับคือ ที่เขาใช้คำว่า trickle down theory คือเมื่อมัน trickle ขึ้นไปคือมันเติบโตขึ้นไปน้ำพุมันสูงขึ้นความร่มเย็นจากละอองน้ำเนี่ยมันก็ลงมาสู่ภาคประชาชนก็คือมีงานทำมีกิจกรรมมีอะไรต่ออะไรอันนี้เป็นลักษณะความคิดของระบบทุนนิยมทั่วไปนะครับ ที่เป็นทุนนิยมเต็มที่ที่เชื่อมั่นในเรื่องภาคเอกชนมากกว่าการแทรกแซงของรัฐ การปฏิรูประบบประกันสุขภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกตัด เพราะว่า รัฐบาลที่ฝรั่งใช้คำว่า big government หรือรัฐบาลที่ใหญ่ ก็จะไปดูแลเรื่องสุขภาพประชาชนเรื่องของการศึกษาที่ไม่ต้องเสียตังค์เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่ใช่แล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้แข่งขันเพื่อจะมีโอกาสในการได้มาซึ่งรายได้ รวมทั้งการพึ่งพารายได้จากอุตสาหกรรมน้ำมัน นอร์เวย์มีอุตสาหกรรมน้ำมันจากทะเลเหนือนี่มากนะครับสามารถเลี้ยงตัวเองได้และยังส่งออกอีก ฉะนั้นเมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเราก็คิดว่านอร์เวย์คงไม่ส่งผลกระทบแต่วันนี้มีคำถามแล้วว่าเราจะใช้เงินที่อยู่ในกระเป๋าของเราไปเรื่อยๆไม่โดยไม่หาเพิ่มมากขึ้นหรือ นะฮะฉะนั้นฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งมักจะมีเรื่องของการลงทุนเรื่องทำนู่นทำนี่เนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากภาคประชาชน ตามข่าวบอกว่าเสียงค่อนข้าง ถล่มทลายนะครับ เมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือวันที่ 9 ที่ว่า ผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของ นอร์เวย์ก็คือนางเออร์นาโซเบิร์ก เธอผู้นี้เป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยม อายุก็52ปีนะครับแล้วก็ได้ก้าวขึ้นครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก นะฮะนับตั้งแต่ปี 1996 ก็ประมาณ10กว่าปีมาแล้วนะครับที่มีสุภาพสตรีเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็น สตรีคนที่สองในประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์ คนแรกชื่อนางโกรฮาเลมนะบรุนทรัน ซึ่งเคยเข้ามารับตำแหน่งอยู่ ผลการเลือกตั้งก็ปรากฏว่าอนุรักษ์นิยมของนางโซเบิร์ก จริงๆก็คงไม่ใช่พรรคเดียวนะครับเพราะระบบของสแกนดิเนเวียเป็นระบบ เขาเรียกว่ารัฐบาลผสม ฉะนั้นนี่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็พันธมิตร ฝ่ายขวา มีพรรค Progressive Party และพรรคการเมืองสายกลางอีก2พรรค ก็คว้าที่นั่งในรัฐสภารวมกันเบ็ดเสร็จก็96ที่นั่ง ซึ่งเกินกว่าเกณฑ์เสียงข้างมาก นะฮะ11ที่นั่งก็แสดงว่าค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศนะครับ โดยพรรค ของนาย เจนสโตรเบิร์กมันได้ที่นั่งมาเพียง72ที่นั่ง พูดง่ายโดยสรุปก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมได้เป็นรัฐบาล ด้วยเสียงที่ค่อนข้างจะมั่นคงพอสมควร นางโซเบิร์กตั้งรัฐบาลผสมได้ในเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็คือเดือนหน้า แล้วก็เป็นช่วงที่สโตนเบิร์กจะก้าว ลงจากตำแหน่ง นะฮะชื่อคล้ายๆกันนะ ผู้ชายชื่อสโตนเดนเบิร์ก ฝ่ายหญิงที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลที่หลังชื่อโซเบิร์กนะครับ ก็ฟังดูคล้ายๆกัน ประเด็นตรงนี้จะเป็นอย่างไร ก็ปรากฏว่าผมขออนุญาตรวบเป็นสองเรื่องด้วยกัน ก็คือว่า คำถามที่น่าสนใจคืออะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ รัฐบาลฝ่ายขวาหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยจึงมีโอกาสในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ เราก็ลองไปดูออสเตรเลียจะเห็นได้ชัดในเรื่องของนโยบายนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งในวันที่ 8 ที่ผ่านมา ผลการเลือกตั้งก็ปรากฏว่า ประชาชนชาวออสเตรเลีย ก็สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายโทนี่แอบบอตนะครับซึ่งเป็นพรรค ฝ่ายค้านมาในอดีต แล้วก็ เป็นฝ่ายค้านมานานทีเดียวเพราะว่ารัฐบาลเดิมคือพรรคแรงงานของออสเตรเลียโดย นาย อดีตก็มีจูเลียจิราร์ดแล้วก็ ที่ล่วงไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเควินรัต เป็นพรรคแรงงานที่บริหารประเทศมาถึง6 ปี ก็เสียที่นั่งไป นายแอบบอตโทนี่แอบบอตเนี่ยมี อดีตเท่าที่ดูเคยเป็นบาทหลวงมาก่อนนะครับ บาทหลวงใน น่าจะเป็น นิกายของโปรเตสแตนต์นะครับ เดี๋ยวลองดู ขออภัยนะครับเป็นบาทหลวงของนิกายโรมันคาทอลิก นะครับซึ่งก็แน่นอนคนเป็นบาทหลวงในนิกายของไม่ว่าจะโปรเตสแตนต์หรือโรมันคาทอลิกเนี่ย ท่านก็เป็นฝึกตัวเองมาเป็นนักพูดพอสมควรแต่ว่ามีหัวอนุรักษ์นิยม นะครับ แล้วก็บอกว่าขึ้นมาวันแรกเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำคือเลิกภาษีคาร์บอน นะครับถ้าฟังหลายท่านไปออสเตรเลียมาก็คงจะเห็นว่าออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่มีเหมือง ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเหมืองแร่ ทองคำรวมทั้งโอปอต่างๆนะครับ ที่เป็นอุตสาหกรรมส่งออกของออสเตรเลียทีเดียวแต่ว่าแน่นอนการทำอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของมลภาวะอยู่ รัฐบาลของนายเควินรัตคือพรรคแรงงานเนี่ยเขาเก็บภาษีตัวนี้ แต่ว่าโทนี่ แอบบอตบอกยกเลิกเลย การยกเลิกตัวนี้ก็ทำให้ต้นทุนของภาคธุรกิจเกี่ยวเหมืองเนี่ยก็ดีขึ้น นะครับแต่ว่าสวัสดิภาพของภาคประชาชนในเรื่องของ มลภาวะต่างๆก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือประเด็นที่ว่า พรรคอนุรักษ์นิยมนั้นจะค่อนข้าง เปิดโอกาสให้มีเศรษฐกิจแบบน้ำพุนะครับ trickle down ที่นักเศรษฐศาสตร์เขาพูดกัน ก็แสดงความตั้งใจที่จะสร้างตัวตนของเขาใหม่ สำหรับโทนี่ แอบบอตนะครับในฐานะผู้นำประเทศ อย่างที่ผมเรียนท่านฟังเนี่ยนะครับโทนี่ แอบบอตได้รับการสนับสนุนจากภาคธุรกิจ มากในขณะนี้ แล้วก็นโยบายที่สองที่เขาทำแล้วก็ผมดูว่า พรรคอนุรักษ์นิยมหรือ Conservative ทั่วโลกเนี่ยจะทำ ไม่ว่าจะเป็นเรแกนของอเมริกา มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ของอังกฤษ หรือว่าวันนี้ก็โทนี่ แอบบอตนะครับคนอื่นเนี่ยก็คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ การแปรรูปก็หมายความว่าให้มันมีผล การทำงานที่ลดขั้นตอนมีเรื่องของการระดมทุนจากภาคเอกชน นะครับแล้วมีการแข่งขันเน้นในเรื่องการแข่งขันอะไรทำนองนี้นะครับเป็นลักษณะ เงื่อนไขที่สำคัญการแปรรูปเนี่ยก็ปรากฏได้รับการตอบสนอง นั่นก็หมายความว่าพรรคอนุรักษ์นิยมของนายโทนี่ แอบบอตกระตุ้นการแข่งขันให้มากขึ้น ออสเตรเลียกำลังแย่เหมือนกันนะครับในแง่เศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบ เพราะว่าถึงแม้อยู่ในภูมิภาคแถบ เอเชีย ในแปซิฟิกเนี่ยแต่ว่าก็เป็นประเทศที่เหมือนฝรั่งอยู่ในแปซิฟิกเนี่ย เขาเองก็ ทำมาค้าขายสนับสนุนประเทศตะวันตกมาโดยตลอด ถึงกับมีฐานทัพของอเมริกันอยู่ใน คาบสมุทรแปซิฟิกด้วยที่กรุงเพิร์ธเนี่ยนะครับ นั้นต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า ออสเตรเลียก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยฝ่ายอนุรักษ์นิยมขึ้นมา ก็มีรายงานนะครับของ Australian Industry Group รายงานนี้บอกว่านโยบายจัดเก็บภาษีคาร์บอนเนี่ย ทำให้อุตสาหกรรมอาหารในออสเตรเลีย90%ประสบปัญหา ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยเขาคงไม่เก็บเฉพาะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเหมืองอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเก็บทุกอุตสาหกรรมที่ปล่อยมลภาวะออกมา ทาง Australian Industry Group เนี่ยก็ออกมาขานรับนโยบายของนายโทนี่ แอบบอตทันที นะฮะ ภาคประชาชนก็พูดไม่ออกเพราะว่า คนออสเตรเลียมักจะคิดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อม มักจะเรื่องการควบคุมพวกมลภาวะต่างๆแต่ว่าวันนี้เมื่อมีรัฐบาลของฝ่ายที่ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมก็ค้าขายเต็มที่นะครับฉะนั้น ก็ว่ากันไป จากมาตรการต่างๆเนี่ยเอกชนขานรับ แล้วก็เขาบอกว่าที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ทั้งหมดรายใหญ่ๆประมาณ350บริษัท ซึ่งต้องจ่ายเงินถึง23ล้าน ดอลลาร์ออสเตรเลียนหรือประมาณ750ล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็ ต้องจ่ายตังค์ตรงนี้ลงไปนะครับเขาบอกต่อก๊าซคาร์บอนได ที่ออกมาทุกๆ1ตันขออภัยนะครับ750บาทเนี่ย ต่อทุก1ตันก็ว่ากันไปซึ่งตัวเลขผมก็ไม่มีตัวเลขขั้นสุดท้ายหรอกแต่เขาบอกอย่างน้อยปีหนึ่งก็ตกประมาณ159ล้านตัน โอ้โหคิดคำนวณแล้วก็เป็นเงินมากมายมหาศาลนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าออสเตรเลียเป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดในโลก แน่นอนนะอุตสาหกรรมถ่านหิน ที่เข้ามาช่วยผลิตในเรื่องอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ย ตรงนี้ก็ แน่นอนมลภาวะก็ย่ำแย่ไปในภูมิภาคแถบนี้ตอนนี้ก็จะคงขยายตัวมากขึ้นเพราะว่าไม่เก็บแล้วก็ผลิตกันเต็มที่ก็ว่ากันไปนะครับโลกทุกวันนี้ก็ อาจจะเป็นตัวใครตัวมันหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ อีกประเด็นที่สำคัญของการประกาศลดการใช้จ่ายของรัฐบาล เพื่อเปลี่ยนสภาพการขาดดุล เขาบอก รัฐบาลออสเตรเลียขาดดุลมาตลอด5 ปี ฉะนั้นตอนนี้จะไม่ขาดดุลแล้วไม่ขาดดุลก็หมายความว่า ภาครัฐเนี่ย ต้องปล่อยในหลายเรื่องปล่อยตามยถากรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็ตามนะครับ จะปล่อยให้เกิดการแข่งขันฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่างๆเนี่ย เอกชนก็คงต้องควักกระเป๋านะครับโรงเรียนเอกชนก็อย่างโรงเรียนของรัฐอาจจะเสียถูกหน่อยแต่ก็ต้องมีการเพิ่ม เพราะว่าระบบออกนอกระบบในความหมาย การศึกษาในบ้านเราเนี่ยในตะวันตกในทำมานานแล้วเพราะเชื่อในเรื่องการแข่งขัน และอีกนโยบายหนึ่งครับที่ทำให้นายโทนี่ แอบบอตชนะเลือกตั้งคือการใช้มาตรการ เข้มงวดกับผู้อพยพ ตอนนี้ก็ลำบากนะครับใครที่อยากไปอยู่ออสเตรเลียก็ลองพิจารณาหน่อยแต่ว่าเขาถือว่าประชาชนชาวโรฮิงญาเนี่ย ถือเป็น ประชาชนระดับรากหญ้าทีเดียว แล้วก็ บุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาก็เข้าไปอยู่ในออสเตรเลียเพื่อที่จะหาที่พึ่งที่ดีกว่ารัฐที่เขาอยู่เนี่ย รัฐบาลออสเตรเลียก็ประกาศจะใช้เรือรบไปสกัดกั้นเลย นะฮะ ดีไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับ แอบบอตก็ว่า นายก ที่ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของออสเตรเลีย ก็เดินหน้าในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ก็มีหลายคนนะครับ เช่นนายโจฮอกกี้เนี่ย โจฮอกกี้จะเป็นรัฐมนตรีคลัง ของพรรคเสรีนิยม แล้วก็มีนาง จูลี่บิชอป คนนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคเสรีนิยม จริงๆการเลือกตั้งในออสเตรเลียก็ดีการเลือกนอร์เวย์ก็ดีก็ปรากฏชัดให้เห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่มีวิกฤตทางเศรษฐกิจมากๆเนี่ยอย่างเช่นกรณีตอนนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า ฝ่ายขวามีโอกาสมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาซึ่งมันอาจจะ เป็นอดีตไปแล้ว ในยุคสมัยที่ อันฮิตเลอร์มาเป็น นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยก็เป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนับตั้งแต่ปี 1930 ฮิตเลอร์เติบโตอย่างรวดเร็วหลังปี 1930 แล้วก็นำพาประเทศเข้าสู่สงครามในปี 1945 สิ้นสุดสงคราม นั้นตั้งแต่ปี 1930 ถ้าพิจารณาดูก็จะเห็นว่าวิกฤตเศรษฐกิจส่งผลต่อเรื่องของ การได้ผู้นำค่อนข้างจะ อนุรักษ์นิยมแล้วก็เผด็จการนิดหนึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ทั่วโลกหรือเปล่า เราก็ตอบไม่ได้แต่ว่า ในวิชาการทางรัฐศาสตร์เนี่ย จะหากฎตายตัวในทางรัฐศาสตร์ก็ลำบากมันมีปัจจัยเยอะ แต่ว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย อิตาลีซึ่งก็มีรัฐบาลในอดีตนะครับ พรรคฟาสซิสต์ของมุสโสลินีก็เป็นเช่นเดียวกับกรณีพรรคนาซีของเยอรมนี นะวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจอาจจะไม่รุนแรงเท่าปี 1930 แต่ว่าอเมริกาก็ทรุด ยุโรปก็ทรุด ออสเตรเลียต้องได้รับผลกระทบแน่นอนเช่นเดียวกับนอร์เวย์ รัฐบาลก็ออกมาในทางว่าตัดงบประมาณเต็มที่ เพราะว่ารัฐบาลใหญ่โตเนี่ยก็คือรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงและดูแลภาคประชาชน ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับทำนองนั้นว่าคุณต้องหันมาต่อสู้กับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ไม่ใช่เป็นข้อสรุปทั่วไป ในวิถีทางเหมือนพวกวิทยาศาสตร์เขา ถ้าฟังครับในเดือนนี้ วันที่ 11 ที่ผ่านมา ก็เป็นวันครบรอบ 12 ปีของเหตุการณ์ก่อวินาศกรรม ในสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า 9/11 นะฮะ 911 ซึ่งวันนี้วันที่ 11 ที่ผ่านมาประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ ต้องเข้าไปร่วมไว้อาลัยระลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วเพราะว่า10 กว่าปีมาแล้ว เหตุการณ์ในวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2544 นะฮะ ตอนนั้นก็ชาวเมืองนิวยอร์กใช้ชีวิตอย่างปกติ อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับที่สะเทือนขวัญ คนทั่วโลกเมื่อกลุ่มการก่อการร้ายพลีชีพ 19 คน จากตัวเลขของรัฐบาลอเมริกันนะครับ ทำการยึดเครื่องบินพาณิชย์ 4 ลำด้วยกัน แล้วก็บังคับให้เครื่องบิน 2 ลำ บินชนกลุ่มอาคาร World Trade Center ก็คืออาคารที่อยู่ใจกลางกรุงนครนิวยอร์กปัจจุบันเขาก็เรียกว่า Ground Zero นะครับใครไปที่เกาะแมนฮัตตันที่นิวยอร์กก็จะเห็นภาพโศกนาฏกรรมตรงนี้ สัญลักษณ์ของนิวยอร์กก็คือ World Trade เนี่ยนะครับ มีพนักงานทำงานอยู่ประมาณ 50,000 ชีวิต แต่ว่าขณะนั้นเกิดขึ้นในช่วง อาจจะเรียกว่าคนยังไม่มาทำงานมากมายนัก ฆ่าชีวิตคนไป กว่า 3,000 คน ยังไม่รวมอีก 1,000 ชีวิตที่สูญหายไปนะครับ ไม่พบแม้กระทั่งซากศพ จากสถานการณ์ครั้งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเนี่ย แน่นอนนะครับทั่วโลกก็สลดใจไปเพราะอเมริกาเองก็เป็น ประเทศใหญ่โตมี เครื่องมือสื่อสาร มีเรื่องของ การที่จะ ให้คนในโลกได้รับทราบว่าเกิดขึ้นอะไรกับตึก World Trade ในช่วงนั้นก็มุ่งไปที่โอซามาบินลาเดนซึ่งปัจจุบันโอซามาบินลาเดนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับจากการที่ประธานาธิบดีบารักโอบามา ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่และท้ายสุดก็จับ โอซามาบินลาเดนได้นะครับในตะเข็บระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถานซึ่งหลายคนก็ทราบกันดีอยู่ ในเดือนพฤษภาคม 2554 หลังเกิดเหตุการณ์ 9/11 ถึง 10 ปี รัฐบาลของอเมริกาก็จับตัวโอซามาบินลาเดนได้ หลายท่านคงจำได้ในยุคสมัย 9/11 หรือ 911 เนี่ย เป็นยุคสมัยของประธานาธิบดีบุชนะครับ แล้วประธานาธิบดีบุชนั้นเนี่ยก็ เต็มที่กับเรื่องของสงครามในการชี้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา ก็ส่งกองกำลังไปลุยที่อัฟกานิสถาน ลุยจนทั่วนะครับก็หาตัวโอซามาบินลาเดนไม่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นประธานาธิบดีบุชก็เบนเข็มไปที่อิรัก ซึ่งก็เป็นสงครามที่ยาวนาน ไปที่อิรักก็ ปรากฏว่า บอกว่ามีอาวุธร้ายซึ่งอาวุธร้ายที่ว่านะคือ WMD เนี่ยวันนี้ก็กลายมาเป็นประเด็น อยู่ที่ซีเรีย จะมีไม่มีอย่างไรตอนนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะว่าสักสัปดาห์หน้าผมคงมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องซีเรียมาฝากท่านฟังแน่นอน แต่อยากจะทบทวนประวัติศาสตร์ให้ท่านเห็นถึงการเชื่อมโยงสิ่งต่างเหล่านี้ซึ่ง ปัจจุบันก็กลายมาเป็นประเด็นอีกเช่นเคยนะครับ ฉะนั้น nine one one หรือ 9/11 ก็เป็นประวัติศาสตร์ของการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของอาวุธของผู้อ่อนแอก็คือ ผู้อ่อนแอก็คือฝ่ายการก่อการร้ายซึ่งเขาก็บอกเขาเป็นผู้ถูกกระทำ อเมริกาก็บอกอเมริกาเป็นผู้ถูกกระทำ ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคข่าว เราเห็นภาพเราวิเคราะห์ เราก็ไม่ได้มองว่าจะเห็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมทำหน้าที่ในการดำเนินรายการ เรื่องต่างๆระหว่างประเทศผมก็ให้ผู้ฟังได้นำประเด็นหรือข้อมูลต่างๆไปวิเคราะห์กันนะครับ ท่านฟังครับเวลาของรายการพบโลกในช่วงเช้ากับผมชัยชนะอิงคะวัต สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก